สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดถั่วฝักยาวใส่เนื้อไก่กันค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ถั่วเราล้างแล้วนะคะ เรากำลังจะหั่นค่ะ นี่เราหั่นไปแล้วบางส่วนนะคะ มันก็หั่นให้เป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ นี้เราก็หั่นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดใส่กระเทียมด้วยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ เราเอาเปลือกกระเทียมออกก่อนนะคะ เอาเปลือก อุ้ยกระเทียมไปแล้วค่ะ <laughs> กระเทียมสดมากนะคะ มันวิ่งได้ด้วย นี่ เอาเปลือกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกระเทียมกันค่ะ แล้วก็หั่นกระเทียมนะคะ เอาไว้ผัด ให้หอมนะคะ สำหรับผัดผักของเราค่ะ โอเค ได้กระเทียม ตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มผัดถั่วแล้วค่ะ หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ นี่เราผัดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปในกระทะค่ะ สักเล็กน้อยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเรากลัวน้ำมันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียม ให้หอมนะคะ ผัดกระเทียมในกระทะให้หอมเลยค่ะ หลังจากที่เราผัดกระเทียมนะคะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เราจะใส่ เนื้อไก่บดลงไปนะคะ อันนี้เป็นไก่บดนะคะ อันนี้ซื้อมาจากที่โลตัสนะคะ เป็นไก่บดนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปผัดพร้อมกับกระเทียมเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ระหว่างผัดไก่นะคะ เราจะใส่ซอสใส่เลยลงไปนิดนึงเพื่อให้เนื้อไก่เรามีรสชาตินะคะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปสักเล็กน้อย โอเค เราก็ผัดเนื้อไก่ต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราผัดไก่เนื้อไก่สุกแล้วนะคะ เราจะเติมถั่วฝักยาว ลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ถั่วฝักยาว หลังจากนั้นค่ะ เราจะปรุงรสตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ รสชาติอาหารของเราก็จะอร่อยขึ้นค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่รสดีนะคะ เพิ่มความนัวไป อีกสักครู่นะคะรสดีค่ะ ตอนนี้เราเป็นใช้รสดีลดโซเดียมนะคะ เพื่อลดความเค็มลงนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อได้นะคะ เพื่อสุขภาพกันค่ะ เราใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ความกลมกล่อมนะคะ ของผัดผักของเรา โอเค หลังจากนั้นเร่งไฟขึ้นมาค่ะ เร่งไฟขึ้นมา ผัดถั่วเลยจ้า ว้าว มันดูน่ากินมากๆเลยค่ะ เราใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ช่วยให้ถั่วเขาสุกค่ะ จะบอกว่าเตาแก๊สบ้านเราแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราผัดไปนะคะ จนกว่าถั่วฝักยาวของเราจะสุกดีค่ะ เพราะถ้าเกิดถั่วไม่สุกดีนะคะ อาจจะมี รสเหม็นเขียวนิดหน่อยนะคะ คือบางคนเขาอาจจะไม่ชอบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านเรานะคะ ก็มีคนแก่ด้วยเขาจะฟันไม่ค่อยดี เราก็ผัดให้เขานิ่มนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วฝักยาวของเราก็สุกดีแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรามาปิดเตาแก๊สกันเลยนะคะ ทุกครั้งนะคะ ทำกับข้าวเสร็จอย่าลืมปิดแก๊สนะคะ ทั้งเตาแก๊สแล้วก็หัวแก๊สให้เรียบร้อยด้วยค่ะ โอเค เรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ โอ้ น่ากินไหมคะทุกคน จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ ดีนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ว้าว ดูน่ากินมากเลยค่ะ นะคะขอตักใส่เลยนะคะ โอเค เมนูถั่วฝักยาวของเรา วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็พร้อมทานกันแล้วนะคะ กับข้าวเราเสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินข้าวแล้วค่ะ ชิมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นมื้อกลางวันของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าเรามีเมนูอร่อยๆเราจะมานำเสนอกันอีกนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง TikandAungpao ด้วยนะคะ และเดี๋ยววันหลังมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี